สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 เมษายน ปี 2025 นะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีจิตอาสาทุกคนนะคะ แล้วก็อาสาสมัครทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวพม่านะคะ ที่ประสบเหตุด้านแผ่นดินไหวนะท่านผู้ชม เราอยู่ตรงนี้เราก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งปัจจัยนะคะ ส่งเงินเข้าไปช่วยนะคะ ก็อยู่คนทางไกลก็ยังรออยู่นะคะ เราก็ติดตามอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดวันที่ 28 เนาะแล้วเราก็ออกวิดีโอวันที่ 29 เราก็มีการพูดเรื่องนี้ด้วยว่าเราได้ส่งกำลังใจนะ ขอส่งกำลังใจไปช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เราก็ได้เล่าเรื่องที่เราไปงานบวชมาด้วยนะคะ ปรากฏว่ามีท่านผู้ชมบางคนบอกว่า เข้าเรื่องเถอะค่ะ ยาวไปนะคะ มันก็จะมีคนไทยบางคนที่เขาไม่ได้สนใจพี่น้องชาวไทยนะคะ ไม่ได้สนใจว่าการที่เราจะได้ขอส่งกำลังใจเขาก็ไม่แคร์เขาไม่ได้อยากจะฟังนะคะ มีสกบางคนก็มีนะท่านผู้ชมที่ เมื่อวานก่อนเราก็ได้ดูวิดีโอนะนี่เราได้ดูจริงๆเลยที่เขาพูดในสภา บอกว่าท่านไปอยู่ตรงนั้นเขาเสียชีวิตกันหมดแล้ว แต่คนไทยที่ยังไม่เสียชีวิตท่านต้องกลับมาดูแลนะสกคนนี้พูดอย่างนี้จริงๆ จนผู้ว่าชัชชาติเนี่ยต้องลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเรายังมีความหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าเขาเสียชีวิตกันหมดแล้ว เพราะญาติพี่น้องผู้สูญหายยังคงมีความหวังอยู่ท่านผู้ชม บางคนมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ คือฉันไม่แคร์ว่าใครจะส่งกำลังใจ ใครจะทำงานอะไร ใครจะช่วยเหลืออะไร ฉันอยากจะพูดจะฟังในสิ่งที่ฉันอยากจะฟัง แล้วจะบอกท่านผู้ฟังท่านนี้ด้วยว่าถ้าการที่เราจะส่งกำลังใจไปให้พี่น้องร่วมชาติแล้วมันยาวเกินไปสำหรับคุณกรุณาไปดูช่องอื่นนะคะ แล้วท่านผู้ชมเองเนี่ยเราก็อยากจะบอกว่าเนี่ย ในเหตุการณ์ที่มันน่าเศร้าสลดแบบนี้มันก็ยังคงมีมิจฉาชีพนะ หลายคนอาจจะได้เห็นข่าวนี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นวันแรกเลยที่มีตึกเหตุการณ์ที่มันตึกถล่มใช่ไหมก็มีลุงคนนึงอ่ะนะ แกชื่อตาสมนิดนะคะมานั่งร้องไห้อยู่ที่ใต้ตึกนะคะ บอกว่าภรรยาท้อง 4 เดือนติดอยู่ในตึกถล่ม สามีมาเฝ้าด้วยความหวังภาวนาขอให้ทุกคนรอดชีวิตนะคะ ก็คือตาสมนิดคนนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็หลายคนก็แสดงความเห็นใจนะคะ ก็สงสารว่าโอ้โหมานั่งร้องไห้รอเมีย ปรากฏว่าท่านผู้ชมมันคือความโอละพ่อค่ะ ตาสมนิดเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะ แกกุเรื่องขึ้นว่าเป็นเมียแกเนี่ยท้อง 4 เดือนแล้วติดอยู่ใต้ซากตึกนะคะ สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องที่แกกุขึ้น แกโดนรวบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็แกก็ร่ำไห้นะคะ วันรุ่งขึ้นโดนจับ แกบอกว่าลุงสมนิดร่ำไห้ขอโทษทั้งน้ำตายอมรับที่โกหกอ้างว่าตัวเองป่วยไม่ได้ตั้งใจจะหลอกส่วนเงินบริจาคได้มาก็ไปซื้อกับข้าวแล้วก็เหล้ากินนิดหน่อยแล้วนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมดูนะ ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าเห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นเพจปั่นทนายปั่นข่าวปั่นยูทูบเบอร์ปั่น ไลน์ปั่นอะไรก็แล้วแต่ในทุกๆเรื่องเนี่ยบางทีเราก็ต้องใช้สติมากๆเลยในตอนนี้แล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าในเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีคนแบบนี้เกิดขึ้นแต่มันก็มีอยู่จริงนะคะดังนั้นก็ ต้องใช้สติอย่างที่บอกใช้สติเยอะๆเพราะบางคน มันก็มาใช้เหตุบางเหตุสมอ้างด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้เราก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมฟังแต่ว่าวันนี้เราจั่วหัวข้อเอาไว้ว่า ICE เนี่ยเขา crack down เรื่องของการแต่งงานปลอมนะคะแล้วก็มีการจับกุมทำ operation กันอยู่ซึ่งเมื่อประมาณ 6 วันที่ผ่านมาเนี่ย ICE เขาเริ่มทำแคมเปญนะคะบอกว่า Marriage fraud is a federal crime ค่ะซึ่งแคมเปญนี้เขามีมาตั้งนานแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเขาเข็นแคมเปญนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งโดยเป็นการเชิญชวนให้ประชาชนนะคะแจ้งเบาะแสหากคุณเห็นว่ามีการจ้างแต่งงานหรือว่ามีการแต่งงานปลอมเกิดขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าการแต่งงานปลอมนั้นถือเป็นคดีอาญาระดับ Federal ค่ะเขาทำภาพให้ดูด้วยนะคะว่าถ้าคุณเดินทางผิดมาที่เส้นนี้คุณอาจจะไปจบชีวิตที่เส้นนี้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงคุณจะต้องติดคุกถึง5ปีปรับ 250,000 แล้วก็สูญเสีย benefit ต่างๆที่คุณควรจะได้รับก็เป็นแคมเปญใหม่จริงๆแล้วเอาเป็นของเก่าแหละเอากลับขึ้นมาใช้ใหม่ในยุคนี้นะคะเพื่อที่จะเชิญชวนให้ประชาชนนั้นช่วยกันแจ้งเบาะแสเข้าไปเดี๋ยวเราจะอธิบายว่าการแต่งงานปลอมเนี่ยที่หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่สักหน่อยฉันไม่ได้ฆ่าใครตายทำไมถึงกลายมาเป็นเขาเรียกว่าคดีอาญาซึ่งทางศาลจะไม่ให้ความเห็นใจกับท่านผู้ชมเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขาจับได้นะคะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังซึ่งวันนี้เรามีเคสบางเคสจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะคะซึ่งเขาทำ operation กันไปบ้างแล้ว อันแรกเลยนะคะข่าวจากกระทรวงยุติธรรมค่ะเป็นผู้หญิงชาวรัฐอิลลินอยส์นะคะวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลตัดสินที่ศาลรัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะผู้หญิงคนนี้ชื่อคารินแอนฮัฟนะคะเธอเป็น American citizen เลยนะคะวัย 27 ปีถูกตัดสิน 2 กระทงค่ะก็คือฉ้อฉลด้านการแต่งงานแล้วก็ให้ข้อมูลเท็จนะคะโดยที่ยายฮัฟเนี่ยนะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอยอมรับสารภาพว่าเธอแต่งงานกับชายชาวต่างชาติซึ่งตัวเธอเองเนี่ยเป็นคนรัฐอิลลินอยส์แต่ชายชาวต่างชาติคนนี้มาจากเวสต์เวอร์จิเนียค่ะโดยที่ทั้งสองเนี่ยตกลงแต่งงานกันในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ปี 2021 นะคะโดยชายชาวต่างชาติซึ่งในศาลไม่ได้ระบุว่าคนนี้เป็นชาติไหนนะคะแต่ว่าตกลงกันว่าจะให้เงินเธอเป็นจำนวน 10,000 เหรียญเพื่อแลกกับการที่เขาจะได้รับกรีนการ์ดหรือว่าใบเขียวนะคะแล้วก็ตกลงกันว่าหลังจากที่ได้ใบเขียวแล้วเนี่ยทั้งสองจะทำการหย่ากันแต่ว่าทั้งสองคนไปรู้จักกันได้ยังไงค่ะก็โดยการแนะนำของ brother in law ก็คือพี่เขยของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่าโจเซฟซานเชสเนี่ยพอดีว่า ผู้หญิงคนนี้เขามีปัญหาด้านการเงิน เขาก็เลยเหมือนกับ ไปคุยกับคนไปญาติไปคุยกับญาติให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยญาติก็เลยบอกเอางี้ไหมล่ะ จ้างแต่งงานปลอมสิ จ่าย10,000เหรียญนะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าโอเค ทั้งสองก็มีการไปแต่งงานกันจริงนะคะ มีการยื่นเรื่องนะใบสมัครในวันที่ 17 ตุลาคมปี 2021 นะคะ แล้วทั้งสองคนก็เข้าไปทำการสัมภาษณ์นะคะ ใบเขียวกับเจ้าหน้าที่ในวันที่ 8 มีนาคมปี 2023 ค่ะ สุดท้ายก็โป๊ะแตกนะคะ เจ้าหน้าที่จับได้ว่าทั้งสองคนนั้นจ้างแต่งงาน ซึ่งอันนี้มีคนติดคุก 2 คนนะคะ ก็คือตัวของยายฮัฟเองเนี่ย เธอถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 10 ปีนะคะ ในวันที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงเนี้ยค่ะ แล้วก็เสียค่าปรับ 250,000 เหรียญนะคะ ส่วน พี่เขยของเธอคือนายซานเชสนะคะ โดนด้วยนะคะ เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด โดนติดคุกไป 5 ปีค่ะ แล้วก็ปรับ 250,000 เหรียญนะคะ แล้วก็จะติดคุกในวันที่ 30 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนชายชาวต่างชาตินั้นแน่นอนว่าก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในศาลไม่ได้พูดถึงว่าเขาโดนเท่าไหร่ แต่ในศาลเนี่ยกำลังจะโฟกัสไปว่าคุณเป็น American citizen ผู้เข้าร่วมแต่งงานด้วย คุณโดนด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งจะตัดสินกันไปเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองก็คือเมื่อเดือนกว่าๆที่แล้วนะคะ อีกอันนึงก็เป็นการตัดสินนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นแต่งงานปลอมนะคะ แต่เป็นการโกหกในใบสมัคร Citizen ค่ะ ก็คือข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมเช่นเดียวกันนะคะ ที่ทูซอนที่รัฐอาริโซนาวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ โดยนายฮวนหรือว่านายวันแอนโทนิโอ รูเอสนะคะวัย 47 ปี คนนี้เนี่ยถูกถอดถอน Citizen หรือว่าถอดถอนสัญชาติการเป็นอเมริกัน โดยที่ตัวเขาเองเนี่ย ได้เป็นพลเมืองชาวอเมริกันนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี 2015 โดยการโอนสัญชาติเนี่ยแหละค่ะ โดยการไปสอบสัญชาติเนี่ยแหละค่ะ แล้วทาง USCIS ถามว่านะคะในวันที่ เขาไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ceremony ที่บอกว่าคุณเคยติดคดีอาญาอะไรมาก่อนหรือเปล่านะคะก็ say no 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 นะคะ ปรากฏว่าได้มีการกลับไปเช็ค ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าทาง USCIS ตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงให้เขาผ่าน citizenship แต่เราเข้าใจว่าบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีการพลาดพลาดไปบ้างละที่อาจจะไม่ได้แบบว่าเช็คเขาแบบจริงจังหรือเปล่า เพราะว่านายคนนี้ปรากฏว่าเมื่อย้อนกลับไปนะคะปี 2004 วันที่ 17 มกราคม 2004 นะคะ วันที่ 16 มกราคม 2008 วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2003 นะคะ แล้วก็มีปี 2006 อีก แล้วก็มีปี 2018 อีกคือคนนี้มีข้อหาที่เกี่ยวกับอนาจารเด็กตั้ง 5 คดี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเหตุใดทางการถึงไม่สามารถที่จะ catch เขาได้นะคนนี้ ก็คือให้เขารอดไปจนกระทั่งถึงวันที่เขาได้เป็น citizen แล้วสุดท้ายก็เขาก็กลับมานะ track เขาใหม่ทีหนึ่งนะคะ ถึงได้ทราบว่านายคนนี้มีคดีติดตัวมาตั้งเยอะนะคะ สุดท้ายก็มีการถอน citizenship ของนายคนนี้ออกนะคะ มีการติดคุกเป็นเวลา 10 ปี แล้วก็ปรับ 250,000 เหรียญค่ะ หลังจากนั้นก็จะต้องมีการลงโทษโดยการที่ส่งเขากลับคืนประเทศบ้านเกิดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการไม่ได้แต่งงานปลอม แต่ว่าเป็นการโกหกในใบสมัคร Citizen ว่าไม่เคยมีคดีใดๆ สุดท้ายเขา track ได้แล้วก็โดนอยู่ดีนะคะ อีกอันนึงก็เป็น ชายชาวบราซิลค่ะ ซึ่งอันนี้ก็โดนพิพากษาด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองที่บอสตันค่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแต่งงานปลอมหรือว่าการจ้างแต่งงานนะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นการที่เขามาอยู่ที่นี่ผิดกฎหมาย แล้วเขาก็ยังทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเพิ่มก็คือการไปขายเลข Social Security กับการขายกรีนการ์ดปลอมค่ะ ก็คือไปทำกรีนการ์ดปลอมแล้วเอามาขายนะคะ สนนราคาอย่างละ 250 เหรียญ ถ้าเกิดคุณอยากได้ 2 อย่างก็คู่กัน 500 เหรียญนะคะ ซึ่งนายคนนี้สุดท้ายแล้วโดนจับได้นะคะ ติด Federal คุกเป็นเวลา 15 ปีนะคะ ปรับจำนวน 250,000 เหรียญค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้มีการ deport หรือว่าเนรเทศชายคนนี้นะคะ ก็คือทำ fake green card แล้วก็ fake Social Security ปลอมเนี่ยนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดที่บราซิลของเขาเองนะคะ อันนี้ ก็อีกอันหนึ่งมันเป็น large scale operation ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาทำการจับกลุ่มกันมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะคะ ต่อเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่องของการจ้าง marriage นะคะ จ้างแต่งงานปลอม เป็นจำนวน 600 คู่ค่ะท่านผู้ชม มันถึงได้ใช้เวลายาวนานนะคะ ก็คือ Operators of Large Scale Marriage นะคะ เปิดเผยเมื่อวันที่ 12 มีนาคมนะคะ ว่ามีการจ้างแต่งงานปลอมจำนวน 600 คู่ค่ะ โอ้ my god ท่านผู้ชมก็คือว่าต้องเล่าอย่างนี้ว่า ศาลเนี่ยตัดสินที่บอสตัน เพราะว่าหนึ่งในคนที่จ้างแต่งงานเนี่ยอยู่ที่บอสตันแล้วมันไปโป๊ะแตกที่นั่น แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นเจ้าของเอเจนซี่เนี่ยมันอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ มันมี base อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย รวมทั้งสิ้น 11 คนนะคะที่เป็นเครือข่ายนะคะ แล้วก็เป็นชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ตอนนี้เขาจับแล้วก็ลงโทษไปแล้ว 4 คนนะคะ ยังเหลืออีก 7 คนที่รอการตัดสินอยู่ โดยที่จะต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอย่างนี้ว่านายมาเซียลิโตเบอร์นิเทสหรือใครๆก็เรียกเขาว่านายมาสเนี่ยนะคะ อายุ 50 ปีเนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ โดนตัดสินจำคุกไปแล้ว 22 เดือนนะคะ ส่วนอีกคนนึงชื่อวันนิต้า พาสกันวัย 48 นะคะ โดนตัดสินจำคุกไปแล้ว 2 ปีค่ะ คนที่ 3 คือนายยูลานอายุ 43 ปี ผู้ร่วมขบวนการโดนตัดสินจำคุก 14 เดือนนะคะ อีกคนนึงชื่อนายนีโน่อายุ 47 ปีค่ะ โดนตัดสินจำคุก 3 ปีนะคะ ส่วนอีก 7 คนยังรออยู่นะคะ ในการตัดสินถามว่าทำไม operation นี้ใช้เวลานาน เพราะว่ามีคู่สมรสที่ ร่วมกันทำเนี่ยถึง 600 คนท่านผู้ชมมาเลยใช้เวลานาน สนนราคานะคะก็คือคู่ละ 20,000 ถึง 35,000 เหรียญค่ะ โดยที่ เขาเข้าใจว่ามัน operation นี้มันมีทั้งหมด 11 คนที่ร่วมกันทำนะคะ เขาเข้าใจว่าเงินหมุนเวียนในการที่ ได้การทำแต่งงานปลอมเนี่ยทั้งสิ้นจะอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยที่ คนที่เข้าไปสมัครเนี่ยเขาก็จะมีการสร้าง นะคะมีการจำลองการสัมภาษณ์แบบนี้นะคะ มีการทำสถานที่ให้คุณไปแต่งงานเป็น pre wedding เป็นแบบนี้ด้วยนะทำสถานที่แต่งงานให้คุณเลยนะคะ รวมถึงบางครั้งก็จะพาคุณไปแต่งงานตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น wedding ceremony ทำเป็นถ่ายภาพที่โบสถ์นะคะ หรือไปตามสวนสาธารณะ หรือไปตาม location ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือ location hotspot ตามเมืองนั้นๆนะคะ แล้วคุณก็ไปทำการถ่ายภาพแบบนี้เหมือนกับว่ามีการแต่งงานกันจริงๆนะคะ โดยตอนนี้เขากำลัง crack down กันไปเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกมีผู้ทำกันเยอะมากนะคะ หลังจากที่ทำกันแล้วเนี่ยก็จะมีการโค้ชค่ะ ก็คือการเข้ามาลองฝึกสัมภาษณ์นะคะนายยูลาเนี่ยก็จะช่วยโค้ชนะคะว่าคุณจะต้องตอบคำถามให้เหมือนกันนะคะไม่ว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ถามแบบนี้คุณจะต้องตอบแบบนี้ให้มันเหมือนกัน แล้วก็คุณจะต้องจำ นะ ชื่อเสียงเรียงนามของแต่ละบุคคลให้ได้นะคะ รวมไปถึงเขาก็ช่วยสร้างเอกสารปลอมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารปลอมเอ่ยอะไรอะไรเอ่ยร่วมกันมาเนี่ยเขาก็จะช่วยสร้างให้ แล้วคุณก็ต้องจดจำเรื่องราวของคู่สมรสปลอมๆของคุณให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีการจ้างแล้วก็จะได้เงินด้วยถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะ refer case ใหม่ๆเข้ามานะคะ หมายถึงว่าเอาลูกค้าคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการให้เงินคุณด้วยนะคะ ซึ่ง operation นี้ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง วันนี้เนี่ยที่เรามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพราะหลายคนคิดว่าการจ้างแต่งงานปลอมมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้น่ากลัวนะคะไม่ใช่สิ่งที่มันผิดนะซึ่งมันมีอันนึงที่เราตกใจมากท่านผู้ชมเพราะว่าใน EP 313 นะคะเราพูดเรื่องใบเขียวทุกขลาภนะคะอันนั้นเป็นหัวข้อใบเขียวทุกขลาภบอกว่าได้บางอย่างมาก็ต้องเสียบางอย่างไปเป็นการเล่าเรื่องของคนที่ไปจ้างแต่งงานปลอมนะคะแล้วเขาก็ต้องเจอวิบากกรรมหลายๆวิบากกรรมที่เราเนี่ยได้ประสบพบเห็นมากับหลายๆเคสที่เราทำมาแล้วเราได้มีการจดข้อมูลเอาไว้ปรากฏว่าก็มีหลายคนไม่เชื่อมีหลายคนบอกไม่เห็นจะเกี่ยวเลยมันอาจจะเป็น coincidence ก็ได้เขาอาจจะป่วยตอนนั้นอยู่ก็ได้แล้วมันได้พอดีอะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือมีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งเขียนแบบนี้มานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังเราไม่รู้ว่าท่านผู้ชมตกใจแบบที่เราตกใจหรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้เขียนมาบอกว่า นานาจิตตังค่ะเราคืออีกคนหนึ่งที่จ้างแต่งงานเพราะเราอยากอยู่แบบถูกต้องเรื่องกลับบ้านที่ไทยคือผลพลอยได้เราไม่ใช่คนติดบ้านมากแต่เราชอบความเป็นอยู่ที่นี่ชีวิตที่นี่มันหาเงินง่ายกว่าที่ไทยแม้ค่าครองชีพจะสูงก็เถอะ ภาษีเราก็อยากเสียเพื่ออนาคตประเทศนี้ทำเราให้มีรายได้เราคิดแค่ว่าเสียค่าบำรุงประเทศไปเราต้องการมี Social Security แต่เหตุผลหลักคือเราต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจในชื่อของตัวเองเราทำงานหนักมาหลายปีเงินเก็บก็พอมีเราไม่เคยทำอะไรผิดแนวผิดกฎหมายหรือศีลธรรมหรือเคลมอะไรที่นี่ฟรีโรงพยาบาลก็ไม่เคยเข้าเราไม่แนะนำใครให้จ้างแต่งแต่เราคือคนที่โชคดีคือคนที่เราจ้างเขาเป็นคนดีมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงๆค่ะเราไม่ชอบฝรั่งเราไม่มีแฟนแล้วเราจะไม่นอนกับใครเพื่อให้ได้ใบมีคนมาจีบแต่เป็น citizen แต่เราไม่ชอบทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองการจ้างแต่งคือ1 option ที่ไม่ได้แย่มากถ้าเราเจอคนดีแต่ก็เสี่ยงมากค่ะถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับการโกหกตอนสัมภาษณ์ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ เรารู้แค่ว่าเราต้องได้เราต้องผ่านอาจผิดศีลตรงพูดปดแต่ story เราก็ 80% ก็จริงเพราะจ้างเพื่อนเจอกันที่ไหนรักกันยังไงชอบอะไรในตัวแฟน blah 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 ทุกคนมีกิเลสมีความอยากได้อยากมีเราเป็นแค่หนึ่งคนที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากเป็นพลเมืองดีอยากมีตัวตนเราก็เลยไม่ได้รู้สึกแย่มากกับสิ่งนี้ปลอเป็นความคิดเห็นของเราเองนะ อ่านแล้วเราอึ้งมากท่านผู้ชมสำหรับคนบางคนที่รู้สึกว่าการทำสิ่งนี้ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยค่ะ ฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ มันก็แค่โกหกพูดปดเท่านั้นที่เหลือจริงหมดคำถามคือ จริงยังไงวะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ถามว่าทำไม ICE ถึงมองว่าการแต่งงานปลอมเป็นเรื่องที่มันผิดแล้วมันไม่ใช่เป็น innocent crime นะท่านผู้ชม เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ innocent crime นะคะ ไม่ใช่ แล้วเวลาไปขึ้นศาลผู้พิพากษาจะไม่มีความเห็นใจใด ๆ ในตัวคุณเลย เพราะ 1. มันผิดทั้งศีลธรรม แล้วมันผิดทั้งกฎหมาย ถ้าพูดถึงในแง่ของศีลธรรมเนี่ย มันผิดเริ่มต้นมาตั้งแต่มโนกรรมแล้ว เพราะว่าการตัดสินใจในการที่จะทำมันไม่ใช่การตัดสินใจแบบเร่งด่วน หรือมันไม่ใช่การตัดสินใจแบบชั่วขณะ มันจะไม่เหมือนการที่คุณขับรถแล้วเฮ้ยถนนมันลื่น แล้วกำลังจะต้องหักเลี้ยวไปชนต้นไม้หรือจะต้องไปชนคนข้างๆวะหรืออะไรเงี้ย อันนั้นมันเป็นการตัดสินชนิดแบบชั่ววินาทีที่คุณจะต้องทำ do or die แต่การตัดสินใจในการจ้างแต่งงานหรือว่าการทำแต่งงานปลอมเนี่ย มันเป็นการทำที่ตรึกตรองไว้แล้ว และตั้งแต่ day one อันนี้คือที่ผู้พิพากษาจะมองก็คือ นับตั้งแต่ day one จนกระทั่งคุณลากยาวเข้าไป จนกระทั่งคุณไปสาบานตนเป็น citizen แล้วก็ตาม มันเป็นวันที่คุณตั้งใจทำโกหกไปจนถึงวันที่คุณสิ้นสุด ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าถามว่าทำไมเพราะ 1 เมื่อเกิดมโนกรรมขึ้นมาคือคิดที่จะทำแล้วคุณลงมือทำจริง อันนั้นเป็นกายกรรมและการทำจริงของคุณคือการไปตระเตรียมไปทำเอกสารใช่ไหมคะไปเอกสารทั้งหมดที่คุณส่งไป คุณบอกก็แค่พูดปด มันเป็นเรื่องจริงอีก 80% มันไม่ใช่นะหนู ทั้งหมดที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นเอกสารการร่วมกันอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่คือมันปลอมทั้งหมด รวมไปถึงวันที่สัมภาษณ์ก็คือวจีกรรมของคุณที่เขาถามว่า คุณจะพูดความจริงหรือเปล่าในวันนี้ คุณก็ไปสาบานอีกว่าฉันจะพูดความจริง แล้วทุกเรื่องที่คุณพูดมาทั้งหมด มันปลอมหมด มันแต่งหมด blah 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 ทั้งหมด แต่มันมีคนหลายคนที่บอกว่า กูไม่ผิดค่ะ กูไม่ได้ทำผิด คำถามคือ ถ้าคุณไปขึ้นศาลคุณจะพูดอย่างนี้ไหม ถ้า ICE เจอคุณ คุณจะพูดอย่างนี้หรือเปล่าว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ถามว่าทำไมมันถึงได้ดูผิดแล้วมันดูhardcore ก็เพราะว่าอย่างที่บอก คือมันเป็นการทำด้วยการตรึกตรองไว้ก่อนตั้งแต่ day one แล้วมันก็ repeat ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่คุณไปสอบสัมภาษณ์เป็น citizen เขาก็ยังกลับมาถามคำถามเดิมแบบที่เขาเคยถามคุณตอนที่คุณได้ใบเขียวคุณก็ยังคงต่อเนื่องไป แล้วสิ่งนี้มันเขาเรียกว่ามันเป็นบันทึกกรรมของตัวของคุณเองไปตลอดชีวิต เพราะมันไม่ใช่แค่การโกหกด้วยคำพูด แต่มันเป็นการโกหกด้วยการกระทำที่มันมีหลักฐานและลายเซ็นทุกอย่างบันทึกไว้ในนั้น ถึงแม้ว่านะเราบอกเลยว่าถึงแม้ว่า ICE จะจับตัวคุณไม่ได้ นัตถิกัมมังสมะพลังท่านผู้ชม แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมมันไม่มี เพราะเราจะบอกว่าเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ย วันนี้คุณโกหก พรุ่งนี้คุณก็ต้องไปโกหกซ้ำ เพราะคุณลองสังเกตดูว่าคนที่ไปจ้างแต่งงานหรือทำแต่งหรือทำอะไรที่มัน fraud อ่ะ เขาต้องโกหกไปเรื่อยๆ คนพวกนี้จะไม่กล้าเปิดเผยความจริงว่าฉันได้ใบเขียวมาจากการจ้างแต่ง เพราะอะไรสมมติว่ามีคนรู้ว่าคุณได้ใบเขียวเงี้ยเขาก็อาจจะถามว่าเฮ้ยคุณได้มาด้วยวิธีไหนเราอยากจะได้บ้างอะไรเงี้ยคุณก็ต้องไปกุเรื่องว่าอ๋อฉันได้จากที่ทำงานฉันได้จากร้านอาหารฉันได้จากโน่นนั่นนี่คือไม่กล้าพูดความจริงแล้วสุดท้ายมันก็เป็น record ในชีวิตของคุณจริงๆ ดังนั้น ICE จึงบอกว่าถ้าใครอยากจะช่วยชาติ ถ้าใครพบเห็นให้แจ้งโดยทันทีนะคะ ที่เบอร์นี้ได้เลยท่านผู้ชมถามว่าทำไมเขาถึงให้เป็น criminal ก็เพราะว่าการที่คุณได้ใบเขียวมาจากการที่คุณจ้างแต่งเนี่ยบางครั้งมัน relate กับการเป็นผู้ก่อการร้ายและการทำผิดในคดีอื่นๆได้ด้วย ตรงที่ว่าคุณสามารถที่จะเปิด Bank Account ได้เหมือนกับคนทั่วๆไป คุณสามารถจะไปสมัครงานตามที่ต่างๆ ได้เหมือนคนทั่วๆไป คุณสามารถที่จะ access to government building ไปที่อื่นๆได้นะคะ คุณสามารถที่จะทำธุรกิจหรือทำสิ่งอื่นๆได้เหมือนกับคนทั่วๆไปที่เขาไม่ได้จ้างแต่ง เสร็จแล้วตรงนี้มันก็ไม่ได้แฟร์กับคนอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นเราอยากจะเตือนน้องๆนะคะ ใครก็ตามที่กำลังคิดว่าจะทำหรือทำไปแล้ว เราบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณโดนจับคุณหนักกว่าโรบินฮูดอีกนะ เพราะโรบินฮูดอย่างมากเขาโดนจับเขาได้แค่ส่งกลับบ้าน แต่พวกคุณถ้าโดนจับแล้วแล้วก็จะต้องติดคุกก่อนนะคะ แล้วก็เสียค่าปรับ หลังจากนั้นคุณก็จะต้องโดน take benefit ทั้งหมด แล้วคุณก็จะต้องถูกส่งกลับอยู่ดี แม้ว่าคุณเป็น American citizen ก็จะต้องโดนเหมือนที่ผู้หญิงคนนั้นโดน แล้วคนที่บอกว่าฉันโกหกแล้วไม่เป็นอะไรนะคะ เรานึกถึงหลวงพ่อสองท่านนี้ ท่านพูดตรงกันเลย องค์แรกหลวงพ่ออินถวาย ใครก็ตามนะ ถ้าพูดออกไปแล้วโกหก จับได้ว่าโกหก อย่าไปไว้ใจคนคนนี้จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่น เป็นไม่มี ตรงกันกับที่หลวงปู่ดูลพูด คนที่พูดโกหกได้ก็หมายถึงคนที่ไม่อายต่อบาปทำได้ทุกๆอย่าง บรรดาเรื่องความชั่ว ทั้งหมดทั้งปวง ใครที่คิดจะทำท่านผู้ชมอย่าไปทำเลยนะคะ มันผิดทั้งศีลธรรมและก็ข้อกฎหมาย มันผิดตั้งแต่มโนกรรม วจีกรรม สุดท้ายก็เป็นกายกรรมที่มันจะเป็น record ติดตัวคุณไปตั้งแต่ day one จนถึงวันที่คุณสิ้นชีวิต มันอยู่ใน record นั้นไปตลอด แล้วมันจะตามไปหลอกหลอนคุณในบางสถานที่บางสิ่งบางอย่างที่คุณจะทำ อันนี้เราเตือนไว้ก่อนนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราเห็นหลายคนและที่ได้มาชีวิตไม่ได้รุ่งเรืองไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เห็นในโซเชียลมีเดียด้วยท่านผู้ชม ชีวิตของคนบางคนแย่ไปเลย แล้วที่สำคัญคือไม่กล้าบอกใครเลยว่าได้มาเพราะอะไร เพราะตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าฉันได้มาเพราะอะไรนะคะ มันไม่ได้เป็นความปลาบปลื้ม มันไม่ได้เป็นความภาคภูมิใจใดๆหรอก จะบอกให้ถ้าใครที่เขารู้ เขาก็เหยียดหยามดูถูกคุณอยู่ดี ต่อให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานทุกคนก็จะแบบแหวะแต่ได้มาเพราะจ้างแต่งก็ไม่เป็นไรนะ ก็บายดีกว่านะคะ อย่าไปทำนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดมันไม่ได้หลายคนที่เราเห็นยอมที่จะเป็นโรบินฮูดยอมที่จะให้คนดูถูกเหยียดหยาม ดีกว่ายอมที่จะเสียศักดิ์ศรีไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมาย แล้วก็เริงร่าอยู่ในสังคม แล้วก็บอกว่าฉันไม่ผิดนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีมาเพิ่มอีกนะคะ คราวนี้จะเป็น เรื่องของทนายความบ้างและที่เขาจะ crack down สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ทุกคนรักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ